สวัสดีครับ <coughs> พบกับอนุวัฒน์นะฮะ วันนี้เรามาอยู่แปลงอ้อยห้าเดือน กว่าๆจะหกเดือนแล้วขาดไม่กี่วันก็หกเดือนแล้วนะฮะ มีมาตอบอคำถามของพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าอนุวัฒน์ ฮอร์โมนของโมซ่าใช้ดีใช่ไหม ผมก็จะบอกว่าใช้ดีครับ แต่ผมก็ใช้อยู่ พี่ดูข้อครับ ยาวไหมครับ แล้วลำเขาจะเกลี้ยงเลยครับ ลำเกลี้ยงไหมครับ นะลำเกลี้ยงมากนะครับ ดู นะครับ ลำเกลี้ยงมากนะครับ อันนี้สิงคโปร์นะ ดูข่าวไต้หวัน นี่ข่าวไต้หวันนะครับ ลำจะแตกเนี่ยข่าวไต้หวัน นี่ข่าวไต้หวัน เนี่ยอ่ะพี่ดูข่าวไต้หวัน ลำเกลี้ยงไหมครับ อันนี้สิงคโปร์อันนี้ข่าวไต้หวัน นะสีลำเขาจะผิดกันเลยเห็นไหมนี่อันนี้ข่าวไต้หวันอันนี้สิงคโปร์ นะครับ ดูข้อเลยครับ ข้อยาวมากนะฮะ ใช้ได้ผลครับ ผมไม่ได้มาโปรโมทเรื่องยาเขานะไม่ได้มาโปรโมทเรื่องฮอร์โมนผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขานะ เพราะว่าผมใช้แล้วถูกใจว่ามันได้ผลจริงก็เลยมา บอกให้พี่ๆมือใหม่ ลองทดลองใช้กันดูนะครับ เนี่ย มันโอเคมันโอเคมาก นะครับมันโอเคมาก อันนู้นนะผมยังผมยังไม่ได้ฉีดยาแต่ผมจะปอกก่อนแล้วค่อยฉีดพวกโมซ่ากับอา อาโมเล่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าไอ้ที่ยังไม่ฉีดมันเป็นยังไง แต่เนี้ยฉีดแล้ว เนี่ย เนี่ย ผมใช้แล้วมันได้ผลผมถึงได้มาบอกให้พี่ๆลองลองไปทดสอบใช้ดูเพื่อจะถูกใจแบบผม นะครับ อันนู้นอันนู้นก็ฉีดแล้ว นะครับ อันนู้นฉีดแล้ว เหลือเหลือที่ว่ายังไม่ได้ปอกกับยังไม่ได้ฉีด เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ย เนี่ย ขาวไต้หวัน ขาวไต้หวัน นะครับ ขาวไต้หวัน ผมใช้แล้วมันได้ผลไงผมเลย แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ย นะครับอันนี้อ้อยห้าเดือนกว่า ครับแล้วไปดู ใกล้จะหกเดือนแล้วแหละแล้วไปดู อันที่เพิ่งจะกำลังจะปอก นะครับ ว่ามันแตกต่างแบบไหน เห็นไหม ลำก็จะมีพวกเนี้ยดำๆพวก ด่างๆเนี้ยจะเป็นพวกเนี้ย ขี้กากขี้เกลื่อนประมาณเนี้ย เนี่ยขี้กากขี้เกลื่อนเนี่ย ขี้กากขี้เกลื่อนเดี๋ยวพอเราฉีดไปแล้วอะ พอเราฉีดไปแล้วอะไอ้พวกกากากเกลื่อนๆเนี่ยมันจะไม่มีหรอก ลำเขาจะเนียนไปเลย เนี่ย กำลังจะปลอก มีสี่ร่องนะครับ แล้วก็พี่ไปดู เขียนที่ผมฉีดแล้ว เนี่ย เนี่ย เป็นไงแตกต่างกันไหม ลำเขาจะเกลี้ยงแล้ว สายคั้นนะเขาเห็นแล้วเขาเขาจะชอบพวกเนี้ยว่าลำมันสะอาดเราไม่ต้องไปทำอะไรมากมาย นะครับ ก่อนจะส่งให้ลูกค้าคั้นของต้องมีคุณภาพนะครับ โอเคครับฝากไว้เท่านี้ครับผม